สวัสดีครับ ผมก็จะพามาดูโอ่งใหญ่เลยนะครับ โอ่งใหญ่นี่เป็นโอ่ง น้ำนะครับ ใส่ตุ่มน้ำนะครับ ดูครับ นี่กระถ่ายไปไม่ยังไม่ทั่วนะครับ ถ้าทั่วโอ่งนี่โทรศัพท์ผมอาจจะตกไปในน้ำเลยนะครับ ใส่อาหารให้พอดีนะครับ กะกะเอานะครับ ไม่ใช่กระบี้ตะบันนะครับ มันไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ มันช่วยทำให้เน่าครับ นะครับ ผมส่งไปทางไหน มันก็มีกระจายกระจายอย่างเงี้ยเลยนะครับ ข้อดีของมันคือผมใช้อยู่น้ำเดียวนะครับ ได้ยาวนาน นะครับ มันก็พอได้นะครับ วันนี้มันขึ้นวันที่2นะครับ ที่ผมอัปเดตไปเมื่อวันนั้นครับ วันนี้คือวันที่2ครับ ดูเลยครับ ใครมีลูกปลาสักคอก2คอกนี่ผมว่าพอเลยนะครับ ดูโอ่งใบใหญ่นะครับ มันก็กระจายทั่วเลยนะครับ ก็ถือว่าเยอะนะครับ